บทที่ 47 ประมุขแห่งผาหลวงละสายตาจากหนังสือที่กางอยู่เบื้องหน้า เมื่อกลิ่นกุหลาบหอมกรุ่นลอยมากระทบจมูก แก้วเหรอลูก ท่านร้องถามโดยไม่ได้หันหน้าไปมอง เจ้าค่ะ ไหนเข้ามาหาลุงสิ เด็กสาวนำแจกันแก้วเจียระไนไปวางไว้บนโต๊ะเล็ก แล้วก็เดินมาทรุดตัวลงนั่งพับเพียบตรงข้างเก้าอี้ที่นอนที่เจ้าแสนฟ้านอนอ่านหนังสืออยู่ สุภาพบุรุษสูงอายุขยับกายลุกขึ้นนั่ง และมองดูผู้ที่นั่งสงบเสงี่ยมอยู่ใกล้ท่านอย่างเอ็นดู กุหลาบวันนี้รู้สึกว่าจะงามกว่าเมื่อวาน ท่านพูดไปถึงดอกกุหลาบก่อนหันหาเข้าจุดสำคัญ เจ้าค่ะ ดอกโตโต วันนี้ลงไปตัดเองหรือว่าให้จันดีตัด แก้วลงไปตัดเองเจ้าค่ะ ตอบตามตรง คงลงไปตัดกับทิพย์แซงเดาทั้งที่แท้จริงแล้วท่านรู้และเห็นว่าแก้วลงไปกับใคร แก้วไม่ได้ลงไปกับทิพย์หรอกเจ้าค่ะ เพราะพี่ทิพย์ถูกคุณฟองฟ้าเรียกให้ไปช่วยตะไบเล็บแต่เช้า แก้วเลยลงไปคนเดียว พบคุณอินทร์กลางทาง เธอขอตามไปช่วยแก้วเลือกด้วย แก้วตอบเหมือนรายงานด้วยท่าทางซื่อๆ ปราศจากการปิดบังอำพราง ตอนที่อยู่ไร่ฝางคำ แก้วกับคุณอินทร์คงสนิทสนมกันมาก ท่านลองอย่างถาม ไม่หรอกเจ้าค่ะ ทำไมล่ะ แก้วไปอยู่ที่ไร่ฝางคำ ไม่ต่างอะไรกับเด็กรับใช้คนหนึ่ง แก้วไม่กล้าตีสนิทกับลูกของนาย แม้คุณอินทร์จะใจดีกับแก้ว เท่าที่ลุงรู้ คุณอินทร์เป็นคนดีมาก จริงไหม จริงเจ้าค่ะ เธอตอบตามความรู้สึกนึกคิดที่มีต่ออินทร์อิทธิเดช แล้วก็พูดไปถึงผู้ให้กำเนิดทั้งสองของเขาว่า พ่อเลี้ยงฝางคำกับแม่นายสารพีก็เป็นคนดีมากเจ้าค่ะ เจ้าแสนฟ้าพยักหน้ารับรู้ ขยับปากจะเอ่ยถามถึงความสัมพันธ์ที่แก้วมีต่ออินทร์แต่แล้วก็ไม่ได้ถามเมื่อพบแววตาซื่อบริสุทธิ์ที่มองมาอย่างท่าน หากแก้วมีความรู้สึกลึกล้ำต่อบุตรชายของพ่อเลี้ยงฝางคำแล้ว แก้วคงไม่สบตาท่านด้วยประกายเช่นนี้ ตั้งแต่เช้าแก้วพบพี่เขาบ้างแล้วหรือยัง เด็กสาวมีสีหน้างุนงงในวินาทีแรกที่ได้ยิน แต่แล้วต่อมาเข้าใจว่าเจ้าแสนฟ้าหมายถึงใคร คุณลุงหมายถึงคุณศูนย์ใช่ไหมเจ้าคะ ถามให้แน่ใจยิ่งขึ้น ท่านพยักหน้ารับพร้อมกับถามเป็นเชิงต่อว่าแทนเจ้าล่าของท่านว่า เมื่อไหร่แก้วจะเรียกเขาว่าพี่เสียที แก้วยิ้มเก้อๆตอบอ่อยๆว่า ตั้งแต่เช้าแก้วยังไม่พบพี่ศูนย์เจ้าค่ะ เอาแจกันไปเปลี่ยนให้เขาเรียบร้อยแล้วหรือ ยังอยู่แต่ห้องหนังสือเจ้าค่ะ งั้นก็ไปเปลี่ยนเสียให้เรียบร้อย ลุงรู้สึกว่าพี่เขาจะอารมณ์ไม่สู้ดีนัก หากยังไงแล้วก็แก้วอย่าไปถือโกรธพี่เขานะ ระยะนี้มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขาไม่สบายใจ จึงกลายเป็นคนหงุดหงิดฉุนเฉียวไป ท่านเตรียมบอกให้แก้วล่วงรู้ถึงอารมณ์ของบุตรชาย เจ้าค่ะ เธอจัดแจงรับคำอย่างอ่อนหวานก่อนที่จะออกไปจากห้องนั้น เพราะคิดว่าไม่มีผู้ใดอยู่ในห้องหนังสือ แก้วจึงเปิดประตูก้าวพรวดเข้าไป เพื่อเปลี่ยนแจกันดอกไม้บนโต๊ะ แต่พอเปิดประตูกว้างก็รู้สึกว่าเธอเข้าใจผิด ใบหน้าจึงถอดสีซีดสลดเมื่อพบว่าศูนย์อยู่ในห้องนี้ แก้ว แก้วขอโทษค่ะ กล่าวขอโทษตะกุกตะกัก แก้วนึกว่าไม่มีใครอยู่ เลยไม่ได้เคาะประตูขออนุญาต ไม่เป็นไร เขาพูดห้วนๆ มองดูด้วยแววตาเย็นชา เฉยเมย เด็กสาวแข็งใจยิ้มประจบ แก้ว แก้วนำแจกันมาเปลี่ยนค่ะ ให้จันดีเขาจัดการก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวุ่นวาย ถึงแม้จะรับรู้จากเจ้าแสนฟ้ามาก่อนว่า อารมณ์ของศูนย์ไม่สู้ดีในระยะนี้ แก้วก็อดนึกน้อยใจไม่ได้ เมื่อคิดดูว่าเหมือนเขาจะไม่ดีกับเธอเท่านั้น ส่วนกับคนอื่น แก้วเห็นยิ้มแย้มแจ่มใส สนทนาด้วยเป็นอย่างดี แก้วอยากทำอะไรอะไรมากกว่าอยู่เฉยๆค่ะ บอกเสียงอ่อน เช่น ลงไปเก็บดอกไม้ในสวนเป็นต้นหรือ เขาถามเสียงเยาะ แก้วมองดูอย่างงงๆ และแล้วน้ำตาก็คลอตาเมื่อเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง แก้วทราบค่ะ ว่าการลงไปเก็บดอกไม้มาจัดแจกันไม่ใช่งานหนักหนาอะไร และไม่คุ้มกับสิ่งที่แก้วได้รับจากผาหลวง แก้วเคยลงไปขอแม่เฒ่ากับบัวคำเข้าครัว แกก็ไม่ยอม แก้ว ศูนย์เรียกอย่างตกใจ เมื่อรู้ว่าแก้วหมายถึงอะไร แก้วเคยของานจากพี่จันดี แต่พี่จันดีก็ไม่ยอมให้ อธิบายต่อเสียงเครือ ฉันยังไม่ได้บอกให้แก้วทำงานอย่างคนใช้ ความจริงแก้วอยากทำทุกอย่างเพื่อให้คุ้มค่ากับค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัยค่ะ แก้วกำลังเข้าใจฉันผิด ที่ฉันพูดเช่นนั้นก็เพราะรู้ว่าผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กัน เขากล่าวแก้พร้อมกับถามว่า ฉันเยาแค่นั้น แก้วโกรธด้วยหรือ แก้วไม่ได้โกรธค่ะ ปฏิเสธโดยไม่มองหน้าเขา ศูนย์จึงมีคำสั่งว่า ไหน เงยหน้าขึ้นสิ เด็กสาวไม่กล้าเงย ด้วยเกรงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะแลเห็นน้ำตา แก้วยังไม่ได้ทำตามคำสั่งของฉัน เขาทวง แก้วจำต้องเงยหน้าขึ้นทำให้ศูนย์เห็นหยดน้ำตาที่เปื้อนแก้ม อารมณ์หงุดหงิดขุ่นมัวจางไป เมื่อรู้ว่าคำประชดประชันของเขาทำให้แก้วเข้าใจผิด ร้องไห้ทำไมกัน เสียงที่ถามอ่อนโยน ไม่ห้วนกระด้าง เหมือนคำพูดประโยคแรก แก้วไม่ตอบ น้ำเสียงที่ถาม ยั่วยุให้น้ำตาไหลพรั่งพรูหนักขึ้น ถ้าไม่โกรธฉัน ทำไมแก้วร้องไห้ ศูนย์เป็นฝ่ายพูดขึ้นอีก อย่างไม่เชื่อถือคำปฏิเสธของแก้วที่ว่าไม่โกรธเขา แก้วไม่ได้โกรธคุณศูนย์จริงๆค่ะ ยืนยันเสียงอุบอิบ อู้อี้ จนผู้ฟังต้องยิ้มออกมาอย่างขบขัน แต่แก้วไม่มีโอกาสเห็นรอยยิ้มนั้น เพราะเธอก้มหน้าพูด ใครจะเชื่อ เขาแกล้งว่า เมื่อคุณศูนย์ไม่เชื่อ แก้วก็จนใจค่ะ โต้ตอบเสียงเคือง ฉันจะเชื่อก็ต่อเมื่อ แก้วบอกฉันว่าร้องไห้ทำไม เขาเกี่ยง น้ำตามันไหลเองค่ะ แก้วไม่ตั้งใจว่าจะร้อง ตอบเกือบไม่ได้ยินเสียง เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นก็แล้วไป แต่ฉันอยากจะขอร้องอะไรบางอย่าง แก้วจะให้ฉันได้ไหม เขาสรุปพร้อมกับถาม และมองดูด้วยสายตาคาดคั้น คุณสุนจะขอร้องอะไรแก้วคะ ถามอย่างสงสัย แต่ถูกทวงว่า ฉันถามแก้วว่าจะให้ฉันได้ไหม ได้ค่ะ รีบตอบอย่างเอาใจ ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเขาจะขอร้องอะไร ทีนี้ตอนเช้าๆ แก้วไม่จำเป็นจะต้องลงไปเก็บดอกไม้ในสวน ให้จันดีเขาลงไปเก็บก็ได้ แก้วมีหน้าที่จัดอย่างเดียวก็พอ ฉันอยากให้แก้วอยู่คอยรับใช้ใกล้ชิดเจ้าพ่อมากกว่า ที่ฉันพูดนี้ แก้วคงไม่คิดว่าฉันเตรียมใช้ให้คุ้มกับค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย อย่างที่แก้วพูดเมื่อกี้นี้ ค่ะ ฉันขอให้แก้วเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ค่ะ การที่ฉันให้แก้วอยู่ใกล้ชิดเจ้าพ่อ ก็เพราะฉันรู้ว่าเจ้าพ่อรักและเอ็นดูแก้วอย่างลูกหลาน ดังนั้นใครรับใช้ก็คงไม่เป็นที่ถูกใจท่านเท่าแก้ว คนชราทุกคนต้องการอยู่ใกล้ลูกหลานมากกว่าคนรับใช้ เจ้าพ่อก็เช่นเดียวกัน ฉันพูดอย่างนี้แก้วคงเข้าใจใช่ไหม แก้วเข้าใจค่ะ ขอบใจ เจ้าพงสุริเยนณเวียงพรม รู้ดีว่าเขากำลังกีดกันแก้วให้ห่างจากอินทรอิทธิเดช พร้อมกันเขาก็ให้เหตุผลแก่ตนเองว่า การที่เขาทำเช่นนี้ก็เพราะเขารักเอ็นดูแก้วอย่างน้อง จึงจำเป็นอยู่เองที่เขาจะต้องคอยควบคุมดูแลเธอ อินทร์เป็นหนุ่ม แก้วเองก็เป็นสาวแล้ว ซ้ำยังอยู่ในวัยที่กำลังเต็มไปด้วยอันตราย อ่อนไหวง่าย ไม่ว่าจะรักหรือชังก็ตาม วัยนี้ย่อมรุนแรง ขาดความยั้งคิดรอบคอบ เขาจึงหาทางป้องกันไว้ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น หากอินทร์รักแก้วก็ควรมีการสู่ขอ เขายินดีที่จะมอบแก้วให้อินทร์ไปด้วยความเต็มใจ วูบหนึ่งที่ความเสียดาย อาลัยอาวรณ์ผ่านแวบเข้ามาในความรู้สึก เพียงแต่คิดว่าเขาจะมอบแก้วให้อินทร์ถ้ามีการเจรจาสู่ขอตามประเพณีเกิดขึ้น เพียงแต่คิดเท่านั้น อะไรหนอเป็นเหตุให้เขามีความรู้สึกเช่นนั้น บ้า มันเป็นไปไม่ได้ ปิยนาถต่างหาก เรารักปิยนาถ เขาร้องถกเถียง เอ็ดอึงอยู่ในใจ เมื่อเจ้าเสียงประหลาดเสียงหนึ่ง ได้กระซิบกระซาบบอกให้เขาร่วงรู้ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อปานแก้วนภาว่าอยู่ในสถานะใด เมื่อแก้วเข้าใจแล้ว ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดอีก เขาพูดเป็นเชิงอนุญาตให้แก้วออกไปได้ คุณศูนย์มีอะไรจะใช้แก้วอีกไหมคะ ครั้งแรกศูนย์ส่ายหน้า แต่พอคิดอะไรบางอย่างขึ้นได้ เขาก็รีบเปลี่ยนเป็นพยักหน้าและพูดว่า อ๋อ มี เด็กสาวมองตาแป๋วแทนการถาม ศูนย์จึงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋าเสื้อส่งให้ เอาเช็ดน้ำตาเสียให้แห้ง แก้วอิดเอื้อนด้วยเกรงผ้าเช็ดหน้าราคาแพงนั้นจะเปื้อน สกปรกเพราะน้ำตาของตน แต่พอพบดวงตาที่จ้องเขม็ง มองมาก็ต้องรีบรับมาซับน้ำตาจนแห้ง แก้วเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วแก้วจะซักให้คุณศูนย์ บอกเสียงอ่อย ศูนย์ยิ้มออกมานิดหนึ่ง ไม่ต้องหรอก ส่งมาเถิด เขายื่นมือมาขอ เธอจึงจำต้องส่งให้เขาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อตามเดิม แก้วจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ คราวนี้เอ่ยอนุญาตตรงๆ อย่างใจดี ปานแก้วมีกิริยาอึกอัก ลังเลเล็กน้อย อีกฝ่ายหนึ่งแลเห็นเช่นนั้น จึงเดาถามว่า แก้วมีอะไรจะพูดกับฉันอีกหรือ ค่ะ เรื่องอะไร พรุ่งนี้หลังอาหารเช้า คุณอินทร์ชวนแก้วไปขี่ม้าเล่นค่ะ คุณอินทร์อยากเห็นบริเวณรอบๆผาหลวงของคุณศูนย์ เด็กสาวตอบอย่างขาดส่วนศูนย์ สีหน้าและแววตาเปลี่ยนไปทันทีที่ได้ยิน คุณอินทร์เขารู้หรือเปล่าว่าแก้วเคยตกม้าเดินไม่ได้ไปหลายวัน พยายามพูดด้วยเสียงที่เป็นปกติ เปล่าค่ะ งั้นก็ควรบอกให้เขารู้ และบอกเขาด้วยว่าฉันจะเป็นผู้พาเขาไปเอง เพราะพรุ่งนี้ฉันกับมโนก็ตั้งใจว่าจะออกไปเหมือนกัน เขาปิดประตูตายไม่ยอมให้แก้วออกไปกับอินทร์ตามลำพัง ใครจะว่าอย่างไรก็ว่าเถิดเขาไม่ไว้วางใจ อารมณ์ของหนุ่มสาวขณะที่อยู่ด้วยกันตามลำพังท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามตระการตา ค่ะ ขอบใจที่แก้วรู้จักขออนุญาตฉันก่อนที่จะทำอะไรลงไป หวังว่าแก้วคงเป็นเด็กดีเช่นนี้ตลอดไปนะ ค่ะ เธอรับคำแล้วก็เดินสงบเสงี่ยมออกไปจากห้อง แก้ว ฉันช่วยไม่ได้จริงๆหากทำให้เธอผิดหวังทั้งนี้ก็เพราะฉันกำลังทำหน้าที่ของพี่ชายเท่านั้น การลงไปเดินในสวนด้วยกันของแก้วกับอินทร์ในเช้าวันนั้น ไม่เพียงแต่ศูนย์กับเจ้าพ่อของเขาเท่านั้นที่แลเห็น มโนวโรดมก็พลอยแลเห็นด้วยเขาจึงนำเรื่องนี้มาพูดกับน้องสาวเมื่ออยู่กันตามลำพังหน้าห้องพักของคุณน้อย เมื่อเช้านาฏลงไปเดินเล่นในสวนหรือเปล่า เขาเริ่มเรื่องด้วยการถาม ปิยนาถส่ายหน้า เปล่าค่ะเมื่อเช้านาฏตื่นสายไปหน่อย ทำไมเกิดตื่นสายล่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับหรือ ไม่ใช่นอนไม่หลับหรอกค่ะนาฏมัวอ่านหนังสือเพลินเลยนอนดึกกว่าจะนอนได้ก็ร่วมตีสอง พี่ชายพยักหน้ารับรู้พลางพูดถึงเรื่องที่เขาข้องใจ เมื่อเช้านี้พี่เห็นคุณขวัญหล้ากับแขกคนใหม่ของศูนย์ลงไปเก็บดอกไม้ด้วยกันในสวน พี่โนหมายถึงคุณอินทร์อะไรนั่นใช่ไหมคะ ปิยนาถถามให้แน่ใจ ใช่ น่ารู้สึกว่าคุณขวัญหล้ากับคุณอินทร์จะรู้จักกันมาก่อน ไม่เช่นนั้นคงไม่พูดจากันอย่างสนิทสนม เมื่อนาฏก็เห็นยืนคุยกันอยู่หน้าห้องกลาง พี่ก็คิดอย่างนาฏเพราะเท่าที่รู้ๆเห็นๆคุณขวัญหล้าไม่ใช่คนที่จะสนิทกับใครได้ง่ายๆมโนพูดอย่างตรีตรอง มีอะไรบางอย่างจากอากัปกิริยาท่าทางของเขาทำให้ปิยนาถถามเบาๆให้ได้ยินกันเพียงสองคนว่า พี่โนสนใจคุณขวัญหล้าเหรอคะ แทนที่จะตอบรับหรือปฏิเสธมโนกลับย้อนถามว่า นาฏเคยบอกกับพี่ไม่ใช่หรือว่าน้องสาวของศูนย์เป็นเด็กสวยน่ารักมาก ค่ะนาฏเคยบอกพี่มโนอย่างนั้น งั้นก็หมายความว่า พี่เห็นพ้องด้วยกับนาฏเขาชิงตอบ จบบทที่47